มีองุ่นพันธุ์พื้นเมืองอยู่ต้นหนึ่งหน้าบ้าน ทุกปีก็จะมีพ่อค้าคนกลางเข้ามาซื้อ แต่ปีนี้ยังไม่เห็นมาติดต่อซื้อเลยนะครับ ต้นนี้เหมากันอยู่ที่ราคาประมาณ 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาท ดูลูกนะครับคุณผู้ชม ดก ดกมากเลยนะครับ ตามกิ่งตามก้านนะครับ นี่คือองุ่นพันธุ์พื้นเมืองนะครับคุณผู้ชม ส่งออกประเทศนอกนะครับ ส่งไปยังต่างประเทศนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ให้รสชาติดีนะครับ นี่คือในส่วนขององุ่นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ให้ลูกดกมากนะครับ ทุกปีก็จะมีพ่อค้าคนกลางมาซื้อถึงที่นะครับ ปีนี้สงสัยอากาศร้อนมากนะครับ ยังไม่เห็นมาเลยนะครับ ก็คงจะเก็บไว้ให้เขานะครับ ก็ต้นนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทนะครับคุณผู้ชม 150,000 บาท ดกมากเลยครับ